เฮ้ย
สมันตา จักวาเร สุวัตราคชันตุเทวตา
แฟนหนูอะ เขามีเมียอยู่แล้วอะ
ตอบคำถามมาก่อนเลิกกับนางนั่นยัง เลิกกับนางนั่นยัง
ธรรมสวนกา
เลิกกับนางนั่นยัง
ลอยมพทันตา